สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาจำลองนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ามีพาราดอน Assain Creed และพาราดอน Templar นะครับในยุคของกรุงศรีอยุธยานะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยผมใช้ เอ ไอ ชื่อ Leonardo ในการทำนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ เริ่มจากฝั่ง Templar ก่อนนะครับ ผมลองใช้ เอ ไอ วาดว่าสมมุติถ้ามี Templar ในยุคกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่า เอ ไอ มันก็วาดได้สวยจริงนะครับชุด Templar ในธีมของเมืองร้อนนะครับอันนี้เนี่ยก็คือเป็นเหล่าภาคีออเดอร์นะครับจริงๆเนี่ยก็อยากให้ Ubisoft เอาภาคอยุธยาไปทำเนาะผมว่าน่าจะขยายได้ดีนะอันนี้เป็น Templar ในยุคอยุธยานะนี่นะครับเป็นพาราดอนลับนะฮะอ่านี่ก็เป็นพาราดอนออเดอร์นะครับ The Order Templar Order นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของ Assain Creed กันบ้างนะครับหรือ Order มือสังหารนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับจะมีผ้าคาดสีแดงนะครับแล้วก็ชุดเนี่ยจะเป็นชุดเหมาะกับอากาศเมืองร้อนนะครับอ่าแล้วก็จะมีหมวกรบเนี่ยก็คล้ายๆอาณาจักรบางอาณาจักรใน Southeast Asia อยู่นะฮะเรียกได้ว่า เอ ไอ ก็ทำการบ้านมาดีนี่ผมชอบมากเลยนะครับตัวเอก <laughs> อันนี้ตัวเอกที่ เอ ไอ gen ขึ้นมานะครับมีผ้าปิดหน้าเหมือนในเกมนะครับมีผ้าสีแดงนะฮะเชือกสีแดงตรงนี้นะฮะมีลายสักน่าจะเป็นไม้มวยไทยอยู่พอสมควรนะครับนี่มีอาวุธของมือสังหารนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นพาราดอน Assain Creed เวอร์ชันอยุธยานะครับนี่นะฮะโอ้โหโคตรเท่นะฮะจริงๆเนี่ยก็อันนี้ใช้ เอ ไอ วาดทั้งหมดนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับคอมเมนต์นะครับว่าสุดยอดไหมนะครับถ้าชอบก็ให้กำลังใจกันได้นะครับ